สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาบอกน้องๆนะคะคือการ spoil ของฟรีล่วงหน้าทั้งหมดหกชิ้นนี้นะคะที่กำลังจะมาค่ะซึ่งน้องๆสามารถเข้าไปทำไว้ก่อนได้เลยนะคะมาถึงก็ได้ของปั๊บเลย map ที่น้องจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map map นี้นะคะหลายๆคนน่าจะเคยเล่นแล้วสำหรับใครไม่เคยเล่นพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าทำยังไงบ้างสำหรับน้องๆมือใหม่นะคะที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่น map แบบนี้เนี่ยมันคือการที่เราจะต้องยืน เอ เอฟ เค ค่ะโดยการที่เราเต้นนะคะโดยปุ่มข้างล่างนะคะที่มีลูกศรอยู่นะคะน้องสามารถกดเต้นตรงนั้นได้เลยและเมื่อเราเต้นนะคะเวลาของเราก็จะนับถอยหลังค่ะหากเราเต้นไป ยี่สิบ นาทีแล้วเราจะได้ point มาทั้งหมด ห้าพัน point หากน้องๆมีตัวคูณที่เป็นสีชมพูนะที่พี่แป้งเห็นไหมคะตัวคูณที่แป้งวงไว้เนี่ยน้องๆเต้น ยี่สิบ นาทีน้องๆจะได้ หนึ่งหมื่น นะคะคือคูณสองซึ่งตัวคูณได้มาจากการที่น้องหมุน spin ค่ะ spin น้องๆจะได้มาทุกๆห้านาทีนะคะก็หมุนไปนะคะให้เรามีตัวคูณเยอะๆบางทีเราปล่อย เอ เอฟ เค ไปเลยก็ได้นะคะน้องๆเพราะมันไม่หลุดอยู่แล้วเพราะมันขยับอยู่ตลอดเวลาของฟรีนะคะมันจะมีร้านค้า ยู จี ซี นะคะน้องๆบางชิ้นมันก็ยังไม่หมดส่วนบางชิ้นก็ยังไม่มานะคะอย่างที่พี่แป้ง spoil ไปเนี่ยของมันยังไม่มาสามารถมายืนเอา point นะเพื่อสะสม point เยอะๆแล้วค่อยมาแลกของฟรีตามที่น้องอยากได้เวลาของมันมาแล้วนะคะส่วน วี ไอ พี เนี่ยใครที่ไม่ได้สมัคร game pass ในแบบแบบนี้จะแลกของที่เป็น วี ไอ พี ไม่ได้นะคะจะแลกได้แต่ของธรรมดาเท่านั้นสำหรับใครที่เล่นแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วถ้าสมัคร วี ไอ พี พี่แป้งบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะซึ่งของมันลดจำนวนน้อยลงมากๆแล้วนะคะใครที่อยากได้เนี่ยรีบมายืน เอ เอฟ เค เต้นตั้งแต่ตอนนี้นะคะน้องๆไม่งั้นของมันมาเมื่อไหร่น้องๆจะกดรับไม่ทันนะเพราะมันมีคนที่ยืนดองไว้ด้วยนะ